ส่วน เอ่อในตำบล เอ่อชุมชนนะชุมชนท่าอิฐนี้นะหมู่เก้าเนี่ย ผมว่าน้ำท่วมมาก็อยู่ในประมาณเกือบเกือบค่อนข้างจะเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนนะฮะ เพราะว่าตอนเริ่มต้นช่วงใหม่ๆเนี่ย ผมเองก็มี เอ่อเจ้าหน้าที่อยู่ในท่าอิฐนี่เหมือนกันก็ขอร้องมาเหมือนกัน แต่ด้วยความที่เราคิดว่าท่าอิฐนี่คืออยู่บริเวณริมถนนใหญ่นะฮะ ซึ่งก็จะมีคนที่เขาไปช่วยเหลือเนี่ยโดยเร่งด่วนแล้วนะครับ แต่เราก็เข้าใจผิดว่าจริงๆแล้วเข้ามาช่วยเหลือเร่งด่วนก็คือบริเวณด้านหน้ากับด้านกลางแต่ด้านหลังที่ตกสำรวจเนี่ยหลายๆหมู่บ้านหลายๆครอบครัวเนี่ย ก็แบบรู้สึกว่าน้อยอกน้อยใจนะครับซึ่งมองข้ามตรงนี้ไปนะครับเราก็ให้เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกตัญญูมาตรวจสอบดู แต่แล้วก็ก็ ก็น่าน้อยใจจริงนะครับเพราะว่าในหมู่เก้าเนี่ยนะครับ เขาต้องช่วยเหลือกันเองนะครับบางคนที่มีกระตังบางคนที่มีบ้านที่พอที่จะอาศัยอยู่ได้ก็จะเอาบ้านที่ถูกน้ำท่วมมาอยู่ด้วยนะครับแล้วก็จะมาทำกับข้าวทานกันจะขไหนหาไม่ได้ขนาดก็มารวมกันแล้วก็มาทานกัน แล้วก็ทั้งวันนี้นะครับเราก็รู้สึกว่า มันคงไม่สายไป ถึงแม้ว่าน้ำจะลดแล้วเป็นบางที่บางจุดแต่ละดังที่เราเข้ามาเนี่ยเราก็เข้ามาทางทางคลองเอามาทางเรือด้วยเหมือนกันนะครับก็เห็นว่าหลายๆบ้านก็เพิ่งฟื้นฟูกันนะครับฟื้นฟูหมายว่าทำความสะอาดบ้านบ้าง ก็ น่าเสียดายว่าในนี้เป็นเป็นสวนหมดเลย มีทั้งสวนมะม่วง ชมพู่มะเหมี่ยว ทั้งเอ่อต้นทุเรียน คือจะตายเกือบทั้งหมดมีมะเหมี่ยวอย่างเดียวที่ยังยังคงทนอยู่ ซึ่งน่าเสียดายว่าเมื่อน้ำลดแล้วทุกอย่างกลับมาเข้าที่แล้ว รายได้ตอนนี้เขาจะมาจากไหน ถ้าที่เขาปลูกไว้ตายไปหมดเพราะฉะนั้นผมอยากวิงวอนนะครับผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง จะเป็นรัฐบาลก็ดีเป็นอบตอบจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเข้ามาสำรวจอย่าให้ตกหล่นนะครับเพราะว่ามีบางบ้านร้องเรียนมาว่า ไปขอยื่นเรื่องขอขอเงิน แต่ไม่ได้ได้บอกว่าลงชื่อไม่ได้ลงทะเบียนเพราะว่าในพื้นที่ไม่ได้ถูกประกาศว่าเป็นพื้นที่ถูกน้ำท่วมหรือว่าภัยพิบัติ แต่น้ำบ้านเขาเป็นเมตรสองเมตรที่ท่วมบ้านเขาอยู่อย่างนี้ลองมาสำรวจตรวจสอบดูว่า ทำไมจะแก้ไขอะไรได้บ้างไหมนะครับเพราะชาวบ้านต้องรอการช่วยเหลือจากรัฐบาลอยู่จากหน่วยงานอื่นอยู่ อย่างเช่นผมมี ข้อคิดเห็นนิดนึงว่า ตอนที่น้ำลดเนี่ย หน่วยงานเนี่ยน่าจะเข้ามาเยียวยาเขาอันดับแรกเลยนะครับ ทำความสะอาดคือมอบให้ไปเลยไม้กวาด แปรง ชมพูที่จะทำความสะอาดอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือสายยางที่จะมอบเราเราเรารู้อยู่แล้วครับว่าพื้นที่ไหนน้ำท่วมมากน้อยจัดการให้เขาไปเลยมาให้ต้องมาออกเงินซื้อกันอีกเงินเขาก็ไม่มีนะครับแถมของที่บริจาคเขาก็ไม่ได้อยู่แล้ว ตอนนี้เขาสาหัสมาก เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญมากที่สุดคือตอนน้ำลดถึงน้ำท่วมไม่เข้ามาไม่เป็นไรแต่น้ำลดคุณต้องเข้ามาสำรวจเลยครับว่าชาวบ้านเนี่ยของแท้ต้องการอะไร เงินครับ เงินเขาต้องการเงินมากเงินนี้สามารถไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นที่เขาต้องการได้มากๆจริงๆเพราะฉะนั้นอย่ามีกติกาเขามากเกินไปเพราะฉะนั้นอย่ามีกติกาเขามากเกินไป นะครับเอารุ่มมารวยไปเลยครับนะฮะไหนๆก็เป็นเงินที่รัฐบาลก็จัดสรรมาให้แล้วกับประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆนะครับคงไม่มีใครไม่เดือดร้อนแล้วไปขอเงินหรอกไม่มีหรอกนะครับก็ให้เขาไปเถอะนะครับนี่คือสำคัญที่สุดที่ประชาชนต้องการคือ ปัจจัยเรื่องเงินครับ
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรง ได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดินได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงามราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
ขอทรงยิ่งยืนยง ชั่วฟ้า พลานามัยเกษมสำราญ ขอทรงยิ่งยืนยง ชั่วฟ้า ยิ่งยืนยิ่งยงชั่วกาล
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า ร้อยแรงเท่าไร
จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป